ปัญหาดอกร่วง ลูกร่วงขั้วหลุด ลูกแตก ฟังทางนี้บิ๊กแจ๊สจัดให้ เพิ่มปริมาณดอก เพิ่มปริมาณผล บำรุงขั้วให้ขั้วเหนียว เพิ่มความยืดหยุ่น ป้องกันผิวแตก ด้วยนารายณ์สูตร 3 นารายณ์ตรึงไตรภพชนิดน้ำ 1 ขวด บรรจุ 1,000 ซีซี วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นได้เลย 1 ขวดผสมน้ำฉีดได้เลย 1,000 ลิตร นารายณ์สูตร 3 นารายณ์ตรึงไตรภพ 1 ขวดปกติราคา 990 บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน บิ๊กแจ๊สจัดหนักยิ่งกว่า กับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 2 แถม 1 ย้ำ ซื้อ 2 ขวด แถม 1 ขวด ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางธรณีสยามใช้ง่าย ใช้ดี ไม่ยุ่งยาก เห็นผลจริง คุ้มค่า การันตี เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน พลิกชีวิต พลิกวิกฤต สร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน รวย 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 บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่พอใจ ยินดีคืนเงิน 2 เท่า ธรณีสยามใช้ง่าย ใช้ดี ไม่ยุ่งยาก เห็นผลจริง นารายณ์สูตร 3 นารายณ์ตรึงไตรภพ 1 ขวดปกติราคา 990 บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน บิ๊กแจ๊สจัดหนักยิ่งกว่า กับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 2 แถม 1 ย้ำ ซื้อ 2 ขวด แถม 1 ขวด ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง